สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช้างครับช้างมานอนทำไมกันเนี่ยช้าง อ่านอนริมแล้วครับช้างนี่ มีอะไรครับ ม้าลายม้าลาย zebra ม้าลายตัวนี้นะครับ อ่ามีอะไรครับ วัววัว โอ้ วัวนมตัวนี้วัวนมวัวนม อ้าวเน่ อันนี้ม้าครับม้าม้าม้า pony ตัวนี้เอา มาหน่อย ไอ้ไอ้ครับ ควายตัวนี้ควายควายโอ้ตัวนี้ร้องมอมอนะครับอ๋อร้องมอมอเลย อ๋อ อ้าว มีควายอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่โอ้ตัวนี้ เน่เน่เน่ตัวนี้ตามีไฟนะครับอ้าวนอนดิ้นกันใหญ่เลย นี่อะไรนี่ครับ ของแอฟริกาตัวนี้อ๋อยืนนะครับยืนเนี่ย โอ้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 โหโอ้ โอ้เนี่ยเอาลุยครับลุย อืม นี่ดูเจ้าใบลายตัวนี้ครับ นี่ ฟันแหลมมากตัวนี้เอา แกกับช้างเลยเนี่ย เอามันสู้กันนี่เอาผมนี้นอนหลับอยู่เอาตัวนี้เอาโอ้มันจะกินช้างครับเอา โอ้ตัวนี้เอาเอากินได้ไหมเนี่ยเอาเอาโอ้โอ้โอ้ อ๋อช้างมาช่วยครับช้างอีกตัวหนึ่งมาช่วยครับนี่ช้างไถกับควายมาช่วยครับเอา วัวอีกตัวหนึ่งครับมาช่วยอ๋อเด้โอ้ยมัวกันใหญ่แล้วเอาล้มกันไปแล้วครับเอาล้มกันไปแล้วครับ เอาควายชนผิดตัวแล้วควายเอามาชนกับตัวนี้ควายเอาเอาเอาล้มนอนกันด้วยมาแล้วครับอ๋อ เอ้เอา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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย